ถ้าเราเจอหอยทากที่พุ่งใส่ฝูงเราต้องห้ามจมหอยทากอยู่นะคะหรือหอยทากตาย ว่าสัตว์ตัวอะไรที่มัน แบบน้อยๆนะคะหรือเราก็เจอไว้หรือเรา ก็สไลเดอร์หรือว่ายีราฟที่สไลเดอร์คอยาวก็ได้ ใครที่เขาอะไร ที่มีสัตว์ตัวอะไรอยู่ที่ ดอกไม้ของ สัตว์ว่ายน้ำกันนะคะ
ได้ค่ะ แล้วสรุปมันคือตัวอะไร
หรือว่ามันคือกบหรือว่ามันคือหอยทากหรือว่ามันคือสัตว์อะไรที่มันชอบอยู่ตรงที่เป็นแบบ ก้อนหินค่ะ หรือเราไปเล่าของสดกัน
ลำปังรู้เหรอเขาวงกตอยู่ที่ไหน
เขาวงกตต้องมีทางออกให้ เราต้องมีทางผิดให้เจอหรือว่าจะไปทางไหนก็ได้
ไปเลยลำปังตามมาเลย
ผมปางรอด้วยสิคะ ดูอะไรคะ
ดู
มีอะไรคะ
มีปลาน้อย
ปลาน้อยด้วยเหรอ เห็นไหม มีปลาน้อยด้วยเหรอคะ
โอ้โหปลาน้อยตรงเยอะแยะไปหมด
เยอะขนาดนั้นเชียว
มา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 ดูสิ มามาปลาน้อย ปลาน้อย โอ้ยผีเสื้อ อ๋อตรงนี้เป็นสัตว์ที่
มันคืออะไร
มันสัตว์ที่
บางอ่ะไปต่อเลยไปต่อเลย ไปต่อเลยไปต่อเลย
มาเร็วอุ้ย ตัวอะไร อะไรเนี่ย
นั่นคือสายยาง
ดูตรงนู้นสิ
มีอะไรคะตรงนู้น
มีดอกไม้เหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อดูตรงนู้นสิ
ขนมปัง ชมสวนสวยไหม สวนตรงนี้สวยมากเลย โอ้เด็กๆรอด้วย วิ่งไกลจัง คุณปังพาชมอะไรคะ มีอะไรสวยๆตรงนี้บ้าง
กลับมาก็ได้ค่ะ เราคือไอ้ที่ตรงนี้กัน
ไหนคะดอกไม้ไหน
นี่ค่ะ
นั่นคือดอกสีอะไรคะ
ดอกมีดอกไม้เยอะแยะทั้งหมดเลยค่ะคนหนูบ้านมีดอกไม้เยอะแยะมาก นี่บ้านของหนูบังทั้งหมดเลยนะคะ
โอ้ยบ้านขนมปังเลยเหรอคะ
บ้านของหนูบังทั้งหมด นั่นแหละเดี๋ยวเราไปสระว่ายน้ำกัน
เจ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 ไปไหน
สระว่ายน้ำอยู่ตรงไหน
วิ่งไปไหนแล้วล่ะ โอ้วิ่งไปด้วยความเร็วสูง
อันนี้ก็ดอกไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูสระว่ายน้ำกัน
เย่แล้ววันนี้เราเล่นสระว่ายน้ำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นโควิดดูตามชื่อนะคะทุกคนมาเร็วตามหนูมา ดูสิเด็กๆเขาบอกว่าห้ามแชร์โชโล
ค่ะ แล้วเขาบอกว่าอะไรอีก
เขาบอกว่าให้ ดูเสร็จแล้วก็ประตูแล้วก็ล้างหัวชีแล้วก็ ล้างปากปิดแมสล้างมือกดแอลกอฮอล์ห้ามโชโล
ค่ะ แล้วขนมปังทำหรือยัง
ยังค่ะ
ยังต้องทำด้วยนะคะ เพราะจะได้ไม่มีเชื้อโรค
เดี๋ยวเราติดแมสกันก่อน
ได้
เฮ้ยกดโคนก่อน
ทำทุกอย่างเลยดีไหม
นี่ ตัวที่หนึ่งเก็บรอก่อน
งั้นวันนี้เราถ่ายรูปที่สระอย่างเดียวก็พอ โอเคไหม
โอเค
ถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆดีไหมคะ
ดีค่ะ
ไปเลย นี่ดอกไม้สีพิงค์ถ่ายไหม
อยากเอาดอกไม้สีนี้ แล้วขอจิกดอกไม้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้เลยลูก
นี่
ว้าว สวยไหมคะ
สวยอ่ะ ยิง
กระซิบอะไรกันคะ
เอามือมาจับดีกว่าเอามาจับน้ำ ฝ่าไหม
สะอาด เราไปตรงนู้นกันไหม ตรงนู้นสวยกว่าไหม เร็วค่ะ พาเพื่อนๆไปดูสระว่ายน้ำกัน
โอเค ตรงนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้คืออะไรคะ
ตรงนี้ก็คือฝักผู้ใหญ่เยอะมาก
น่ากลัวไหม
น่ากลัว ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่าเป็นสัตว์ใหญ่มากเด็กๆต้องว่ายน้ำนะคะ หรือว่าเด็กๆอยากทำอะไรก็ได้ ดูสิเด็กๆปิง
เด็กๆต้องระวังนะคะ
หมู เด็กๆดูสิ
อันนี้อะไรคะ
โอเรนจ์ค่ะ โอเรนจ์อะ
ห้ามเด็ดนะคะ
ดูเน่าแล้วดูนี่เน่าแล้ว3 ชั่วโมงดูนี้ยังขึ้นอยู่แล้วให้มันขึ้นแบบนี้ก่อนถึงเราจะ ต้องให้มันขึ้นสูงก่อนเรามันจะดักได้
ปิงมาดูซิ นี่ลูกอะไรก็ไม่รู้ มันคืออะไรคะ ขนมปังปิงเจอลูกอะไรก็ไม่รู้ มันคือลูกอะไรคะ ปิงตรงนู้นเยอะแยะเลยไปดูกันไหม โห นี่มันลูกอะไรคะ ห้ามเด็ดกันนะ
ก็จับเหรอ
ใช่ค่ะ แค่จับก็พอแต่อย่าเด็ดปิงกินเหรอ เยี่ยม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 
ถือว่ามาแล้วนะคะ
ไม่เด็ดนะคะลูก หายมาม่าหาไม่เจอนะ ปิงหายไปไหนไปดูซิ ปิงไปแอบหรือเปล่า อุ๊ยเป็นอะไรกันคะเนี่ย เป็นอะไรกัน ทำอะไรกันอ่ะปิงหลับแล้วเหรอ ปิงหลับแล้วเหรอ อ๋ออ๋อเป็นอะไร
ไม่เอาไม่ ไม่ถึง
โอ้ no
ไม่ไป
ปิงอะไร
เบาค่ะขนมปังเบาๆหน่อย
ปิงเป็นอะไรลูกโอ๊ยปิงหลับแล้วเหรอเนี่ยมาดูซิหลับจริงหรือ เอ้ยไม่หลับจริงนี่นาโอเคเอาปิงหลับอีกแล้วขนมปัง no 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 ปิงหลับอีกแล้ว ไหนมาลองดึงขาดูสิวายโชว์หัวล้านล้าน
บอก
หมวกปิงหมวกปิง สะโอไม่เอาไม่เอา ปิงลุกขึ้นก่อนหรอขนมปังอย่าไปดึงหมวกปิงนะคะ เอาปิงหลับแล้วเหรอ อ่ะจุ๊บซี่จุ๊บซี่จุ๊บพี่ซี่ตื่นไหม โอเคปิงหลับไหม ตอนนี้เด็กวุ่นวายกันไปหมด
อันนี้
ไปไหนอีกแล้ว ปิงย้ำย้ำอะไรลูก
เดี๋ยว
ขนมปัง
มาแล้วค่ะเด็กๆ
ห้ามทำอะไร
ตอนนี้3 ชั่วโมงนะคะ
3 ชั่วโมงอะไรอะลูก
ตอนนี้วันนี้เช้าแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้มาดูสระว่ายน้ำอื่นๆกันนะคะ
วันนี้ปิง bye bye ด้วยลูก ปิง bye bye ด้วยค่ะ bye bye วันนี้เราพอก่อนนะคะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
bye bye ด้วยสิคะ
บ๊ายบาย พบกันนะคะ